ทุกๆปีเลยครับผมจะได้กินน้ำผึ้งฟรีนะครับใครนะครับที่อยากกินน้ำผึ้งนะครับแนะนำให้ใช้วิธีนี้นะครับก็ให้เรานะครับนำขี้ผึ้งนะครับหรือเวลาที่เรานะครับคั้นน้ำผึ้งเสร็จนะครับมันก็จะมีเศษรังอยู่นะครับเราก็นำเศษรังนะครับแล้วก็น้ำผึ้งนะครับมาปาดนะครับมาขูดนะครับหรือปักทิ้งไว้นะครับบริเวณกล่องไม้นะครับแล้วก็บริเวณนั้นนะครับต้องมีดอกเกสรนะครับของผลไม้ด้วยนะครับหรือดอกไม้นะครับผึ้งมันจะเข้ามาทำรังเองนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่สี่นะครับวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับมาทดลองชุดป้องกันผึ้งป้องกันแมลงด้วยนะครับใช้ได้จริงเลยครับชุดนี้ครับเพิ่งสั่งมาครับดู ได้เยอะเลยครับได้เยอะเลยเป็นผึ้งโพรงนะครับผึ้งชนิดนี้ดูครับ เยอะมากครับทุกคนครับ ปีนี้ก็จะทำเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลย ก็จะเอาขี้ผึ้งนะครับ มาใส่ที่เดิมนะครับหรือมีกล่องไม้ก็เอามาเพิ่มนะครับเห็นไหมครับขี้ผึ้งผมเตรียมไว้ละ อันนี้ก็เป็นส่วนของรังนะครับ เป็นน้ำผึ้ง ลองไปทำตามกันนะครับ